เอาละครับ วันนี้เดี๋ยวจะลองมาสอนวิธีการทำ slide master นะครับ slide master ก็คือจะเป็นสไลด์ที่ เป็นเหมือนเป็นต้นแบบในการสร้างตัว สไลด์ของเรานะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าทำเสร็จแล้ว หัวข้อเนื้อเรื่องนะครับ หรือว่าเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือก็ดูเป็นลักษณะของ slide master นะครับ วิธีการสร้างทำยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิก New ดูนะครับ ทีนี้มาลองดูที่ View นะครับ กดเมนู View แล้วก็ Slide Master นะครับ ตรง Slide Master เนี่ยมันจะมีหลายหน้าจอเนาะ ที่เห็นนะครับ จะมีหลายเพจนะครับ แต่เพจหลักก็คือเพจที่อยู่ด้านบนสุดนะครับ การจะทำให้ Slide Master เนี่ยเป็นเหมือนเป็นเรียกว่าอะไร template ของเราแล้วกัน เราก็ต้องไปทำที่เพจหลักก่อน ยกตัวอย่างเช่นผมอยากใส่ footer เข้าไปนะครับ พอเราใส่ footer เข้าไปแล้วเนี่ยเราอาจจะพิมพ์คำว่า company A นะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ฟอนต์ที่เห็นตรงนี้นะครับ อาจจะไม่ชอบนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ เราก็เปลี่ยนฟอนต์เป็นตัวอื่นก็ได้นะครับผมใช้ Impact มันจะได้เห็นชัดๆนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ พอเราเปลี่ยนฟอนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ปิด slide master นะครับ กลับไปที่ normal mode นะครับ ทีนี้กลับมาเราก็จะเห็นแล้วว่าสไลด์เมื่อกี้สไลด์ขาวๆนะครับ กลับมาก็จะมีเป็น ตัวอย่าง นะครับ ตัวนี้คลิกไม่ได้นะครับ คลิกไม่ได้เพราะว่าเราสร้างเป็นเหมือนแบบ footer เอาไว้ ถ้าเราจะแก้ก็คือต้องกลับไปที่ slide master แล้วก็ ไปแก้ที่ไฟล์นี้นะครับ เดี๋ยวทุกท่านลองไปทำดูนะครับทำให้ดีทำให้เก่งกว่าผมนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ ครูปั๊มนะครับ